ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทาง ความฝันของแอดสงกรานต์อีกเหมือนเดิมค่ะ ความฝันของแอดมินอีกเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง กะขอคนละไลค์คนละแชร์ หรือว่ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คือเก่าเด้อพี่น้อง ขอคนละไลค์คนละแชร์ เพื่อจะให้ช่องน้อยๆเติบโตนำเพิ่นแหน่เด้อค่ะพี่น้อง กะเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ กะเพื่อจะได้ตัวเลขเด็ดๆมาให้นะคะพี่น้อง กะความฝันของแอดกะรู้สึกว่าจะเป็นฝันครั้งที่สองนะคะพี่น้อง เป็นครั้งที่สอง จะว่าโค้งสุดท้ายก็บ่แม่น คาเทื่อมีความฝันอีก เพราะว่าแอดมินกะฝันยามใดกะเทื่อละสามครั้งนะคะ เทื่อละสามครั้ง เทื่อละสามเทื่อค่ะพี่น้อง กะบ่รู้เป็นจั่งใดค่ะ กะอยากนำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งพิจารณาเอานะคะ กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเดิมล่ะค่ะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ เฮาก็บ่รู้จักคนว่ามันจะออกตัวใดนะคะ มีความฝันเฮาก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะพี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่าน แต่ว่าเฮากะซื้อพอหอมปากหอมคอนะคะ เฮาขอสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยค่ะพี่น้อง กะมีความฝันกะอยากมาเล่าให้ฟังนะคะ ในความฝันของแอดมันกะเป็นแปลกๆ เป็นฝันดีมา เป็นฝันดีมาตลอดค่ะพี่น้อง ฝันดีมาตลอด แต่ว่ามันก็ตีได้หลายโตนะคะ ตัวเลขก็ตีได้หลายโต ได้ทั้งอายุ เทิงอายุ เทิงวันเกิดนะคะพี่น้อง เอาลงเพราะว่าฝันกับเกี่ยวตัวเอง ฝันกับลูกกับเต้าจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง มันก็เลยเป็นหลายโตนะคะ ฝันมันบ่ได้ฝันได้โต เป็นฝันเป็นปัญหานะคะ เป็นฝันเป็นปัญหา เฮาก็เลยตีเอา จั่งงวดหว่างหนึ่งหั้น คันตีถืกกะถืกนะคะ มีผู้ทักมานะคะ เพิ่นทักมาตอนที่แอดว่าแอดฝันขี่จักรยานสามคนพี่น้อง เสียดายคักอยู่พี่น้องเอ้ย ฝันว่าขี่จักรยานสามคน แทนที่สิตี 377 ติเนาะพี่น้อง บาดนี้เอฟซีเพิ่นทักมาว่า ฝันแบบนี้นำเชียร์เพิ่นตี งวดก่อนเพิ่นฝัน 777 พะนะพี่น้อง แต่ของแอดเพิ่นก็เลยว่ามันเป็นคือนำเชียร์ว่าซั่นว่า เพิ่นเว้ามาทักมาเนาะค่ะ แต่ว่ามันได้ลงความฝันไปแล้วนะคะ ก็เลยบ่ได้เอา 77 ลงให้นะคะพี่น้อง ก็เลยไปตีพู้น จักรยานก็ 7 อยู่ อัน 70 เนาะค่ะ ตีเนาะค่ะ 70 7 หยังไปพู้นนะ บาดนี้คนสามคนขี่จักรยาน ก็แทนที่สิ 377 คันตีตัวนี้ถืกสามโตพี่น้อง เว้าเรื่องความฝันของแอดก็ได้ ฝันเป็นเรื่องเป็นราว ฝันตีได้อยู่ ตีง่ายๆ แต่ว่าบางเทื่อมันก็เส้นบางๆ เนาะค่ะเนาะ ภูเขาอิหยังก็เส้นผมบังภูเขาเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงให้ เพิ่นทักมาตอนลงคลิปไปแล้วนะคะ 77 ยังคิดพ้ออยู่ดอกค่ะ แต่มันหันลงไปแล้ว ผะเลยบ่ได้ลง มันเข้าถึงสามโตเลยคันตี คือเพิ่นตีมา แอดก็ว่าแอดขี่จักรยาน ผู้หนึ่งขับ สองคนหนึ่งซ้อน เป็นสามคน ตี 377 ก็เลยจะเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแล้วก็คือแก้ตัวเนาะค่ะพี่น้อง เอาใหม่นะคะ เอาใหม่งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 68 นะคะพี่น้อง แอดฝันแล้วนะคะ ฝันครั้งสองนะคะพี่น้อง ฝันครั้งที่สองนะคะ ของแอดมินนะคะ ฝันจะเป็นฝันสองเทื่อเด้อค่ะพี่น้อง ฝันอันหนึ่งก็คือฝันว่า ฝันคืนหนึ่งนะคะ ฝันว่าลูกสาวแม่ค่ะพี่น้อง ลูกสาวเสียพะนะพี่น้อง ลูกสาวน่ะมันใหญ่ละดิ มันใหญ่แล้ว มันเป็นผู้หญิงค่ะ ลูกสาวเป็นผู้หญิงเนาะค่ะ เป็นผู้หญิง ตีเอากะ 14 นั่นล่ะ ฝันว่าเสียส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝันว่าเสียแหละ แต่ว่ากลับมาอยู่ดิพี่น้อง กลับมาอยู่ ผลสุดท้ายก็กลับมาอยู่ แต่ว่าตอนลูกเสียนั่นลูกผู้น้อยๆ อยู่ ลูกผู้หญิงผู้น้อยๆ อยู่ค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง ลูกสาวก็เลยตีเอา 14 ดิพี่น้อง เสียละกลับมา ให้พี่น้องกลับเอาเด้อ หรือจะเป็น 14 41 หรือจะเป็นอายุเขา อันนี้ฝันสั้นๆ อายุเขากะ 25 ย่างเข้า 26 ค่ะพี่น้อง เกิด พ.ศ. 42 นะคะ เกิด พ.ศ. 42 นะคะพี่น้อง ย่างเข้าบ่ทันเต็มดอกค่ะ 26 ก็เลยเอา 25 ก็เลยเอา 25 กับ 26 ไว้นะคะ พ.ศ. กับ 42 นะคะพี่น้อง อายุของลูกสาว ตีเอากับ 14 กลับเอาเด้อค่ะ 41 พี่น้อง กลับเอา 41 เด้อค่ะ เพราะว่าแอดจะบ่กลับให้ มันจะหลายโต เพราะว่ามันเป็นสองฝันนะคะ ฝันครั้งแรกก็ฝันสั้นๆ ว่าลูกสาวเสียเนี่ยค่ะ ลูกสาวเสียก็เลย คันเห็นอยู่ในความฝันน่ะว่าเสีย แต่ว่าผันกลับมาอยู่พี่น้อง กำลังจะพากันไปหากัน กลับมา ฝันสั้นๆ ส่ำนี้ค่ะ ก็เลยเอาลงสองความฝันนะคะพี่น้อง บัดนี้ ฝันครั้งสองค่ะพี่น้อง ฝันครั้งสอง คนละคืนเด้ค่ะ คนละคืน บ่แม่นคืนเดียวกันนะคะ อันนี้มื้อคืนนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ฝันมื้อคืนนี้ <coughs> ฝันใหม่ๆ หมาดๆ ของมื้อคืนวันที่ 20 นะคะ วันที่ 20 มาหา 21 นะคะ อันนี้ลงความฝันวันที่ 21 นะคะพี่น้อง ฝันตัวนี้ฝันว่ามีผู้บ่าวกับผู้สาวมานำกันพี่น้อง มามักแอดคือเก่าแหมพี่น้อง เอา อย่าว่าฝันลามกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มามักแอดคือเก่า โอ้ย เว้าแล้วก็ขนคิงลุกค่ะพี่น้อง ผู้บ่าวกับผู้สาวมานำกัน แต่ว่าจั่งใดจั่งมามักแอดล่ะว่าซั่น อยากมาอยู่นำ อยากมานอนนำพะนะพี่น้อง อยากมานอนนำ เอ้า จะมานอนนำจั่งใด เจ้าก็คือมีผู้สาวมานำอยู่ สิมานอนนำกันได้จั่งใด นอนนำกันโลดพะนะพี่น้อง ฝันแหมพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดหยังกันที่นอนนำกัน มานอนนำกันพี่น้อง มานอนนำกัน เอา จะว่าจั่งใดพี่น้องว่า จะตีจั่งใด ฝันจั่งซั้นล่ะว่าเขามักคัก มักหลาย หรือว่าเลขที่ไปเอาของคุณยายออนสามามันเข้าพี่น้อง หรือจั่งใด แต่ว่ามื้อวานไปเอาของ พ.ศ. เด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานวันที่ 20 ไปเอาของ พ.ศ. หรือว่าเลข พ.ศ. จะเข้าเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าคันแอดไปเอาของผู้ใดมา แอดมาฝันดีนี่ หรือว่าเลขผู้นั้นจะเข้า เพราะว่าลัทธินี้คืองวดหว่างหนึ่งหั้น ไปเอาของคุณยายออนสามาก็ฝันดี ตอนเอาของคุณยายออนสามาต่องวดก็ฝันดีค่ะ ฝันดีมาตลอด ก็เลยมามื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้เป็นคืนวันที่ 20 มาหา 21 คือมื้อนี้ 21 นี่ล่ะค่ะพี่น้อง หรือว่ามันจะเป็นเลขของ พ.ศ. เข้าแล้ว หรือว่าจั่งใด แต่ว่าแอดก็จะตีไว้ หรือว่าเลขจะอยู่นำแอด ก็คือเลขอายุแอด แล้วก็เลขบ้านแอด เด้อพี่น้อง อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ก็คือตัวเลขที่แอดตี แอดว่าผู้หญิงมานอนนำ และมีผู้ชายผู้หนึ่ง แอดก็เลยจะตี 464 พี่น้อง ว่าคือกันบ่ ทักมาอีกเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย คันมันบ่แม่นก็เลยสิตีคือแอดบ่ 464 แล้วก็แอดว่าอาจจะเป็นหาบก็ได้จั่งซี้ เลขสัญจร หรือจะเป็นเลขคู่ก็ได้ หรือจะเป็นเลขคู่พี่น้อง ผู้หญิงสองคน แอดก็เลยตี 24 นำ หรือว่าแอดก็เลยตีจั่งซี้ เลยตี 64 24 แล้วก็ 44 แหมค่ะพี่น้อง นี่แหละแอดตี แอดตี 464 64 24 แล้วก็ 44 ค่ะพี่น้อง เน้น 44 กับ 464 นะคะ อายุของแอดนี่ก็คือ 54 ย่างเข้า 55 ค่ะพี่น้อง อายุของแอดก็คือ 54 ย่างเข้า 55 บ้านเลขที่ก็ 360 นะคะ เกิด พ.ศ. 13 13 ก็ออกยากอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เกิด พ.ศ. 13 นะคะ บ้านเลขที่ 360 ก็ให้แยกแยะเอาเด้อพี่น้อง บางเทื่อมันจะออกวนเวียนอยู่นี่ล่ะค่ะ แต่งวดหว่างหั้นมันก็ยังออกวนเวียนเนาะค่ะ งวดก่อนๆ นะ มันออก 51 223 มันก็ออกอยู่นำถังน้ำแข็ง หรือมันจะมาเป็นบ้านเลขที่ เป็น 36 ก็ได้ 60 ก็ได้เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ แต่แอดบ่ได้ตัดให้นะคะ หรือจะเป็น 30 ก็ได้นะคะ เพราะว่าเลขบ้านเลขที่แอดมัน 360 นะคะพี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ตัวเลขแนวทางของแอดมินสงกรานต์นะคะ แคปหน้าจอเอาค่ะพี่น้อง ตัวเลขจะหลาย แต่ว่ามันเป็นสองฝันนะคะพี่น้อง สองฝัน ฝันว่าผู้บ่าวมามักนี่ หลายโตจักหน่อย เทิงอายุแอดมันเลยหลายโตนะคะ แอดก็ตีได้แค่ 464 เท่านี้ กับ 24 นะคะพี่น้อง เอา กะยาวแล้วนะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกการรับชมเหมือนเดิมนะคะ มักตัวใดกะจั่งจัดเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน เอาโชคโชคหมานๆ นำแอดเหมือนเดิมละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอโชคโชคหมานๆ เป็นแค่แนวทางนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ